ไปซื้อของซึ่งโดยเอาใช้เงินคนอื่นไปซื้อนะคะ
เช่นเราเป็นคนขับรถหรือเป็นคนใช้
อืม ใช่
แล้วก็หุ้นซื้อหุ้นมาใส่ในนามของดวงตาบุญชูหรือวิชัยช่างเหล็ก
ของ
แล้วก็จริงๆแล้วเงินนั้นเนี่ยก็เป็นเงินของคนอื่น
ของคนอื่นถูกต้อง
โทรคมนาคม
ค่ะ
หมายความว่าต่างชาติในขณะนี้กฎหมายบอกว่าต่างชาติจะถือเกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ ถูกต้องใช่ไหมครับ
ตัวนี้เป็นทั้งตัวนี้เป็นกฎหมายเฉพาะกิจด้วยประกอบพรบประกอบซึ่งคณะกรรมการไม่สามารถเวฟได้
กฎหมายเฉพาะ ใช่ครับ
กฎหมายฉบับนี้แก้ในสมัยที่ผมเป็นสว แก้จาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และหลังจากที่กฎหมายฉบับนี้ประกาศแก้ใช้
ถูกต้อง
สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้วันเดียว ก็มีการซื้อขายหุ้นบริษัทชินให้กับเทมาเส็ก
ถูกต้อง
และ และก็อ้างว่าเทมาเส็กไม่ถึง สี่สิบเก้า ดีหรือแค่ สี่สิบเก้า
ใช่ครับ
เทมาเส็กก็เลยเป็นเจ้าของ เอ ไอ เอส เครื่องบินแอร์เอเชีย ไอ ที วี อะไรต่อมีอะไรสนุกสนาน เราจะดูไง ถ้าเป็นทางธุรกิจว่าใครเป็นตัวแทนเชิด หรือในทางการเมืองใครเป็นตัวแทนเชิดเนี่ย ปัจจัยที่ควรจะดูคืออะไรครับ
ในของธุรกิจกันแล้วกันนะคะเพราะว่าดีฉันดูเรื่องธุรกิจธุรกิจเนี่ยตัวแทนคำว่านอมินีนะคะในตามกฎหมายก็หมายความว่าคนที่ไม่ได้เอาเงินไปลงทุนในการซื้อหุ้นคนอื่นเขาเอาเงินมาให้แล้วไปซื้อหุ้นแล้วก็เป็นตัวแทนของเขาหลักก็คือ
ไม่ใช่เจ้าของเงินไม่ใช่
ไม่ใช่เจ้าของเงิน
พูดง่ายๆว่าซื้อมาแล้วก็ไม่ได้เป็นเจ้าของจริง
ถูกต้อง
อ๋อ
ซึ่งต่างกับคำว่าเป็นนายหน้าหรือเพราะว่านายหน้าเขาไม่ได้เกี่ยวกับการไปซื้อของมาเขาทำหน้าที่ในการขายของหรือว่าเป็นตัวแทนขายของแต่นี่ไม่ใช่นี่ไปไปซื้อของซึ่งโดยเอาใช้เงินคนอื่นไปซื้อนะคะ
อ๋อ เช่นเราเป็นคนขับรถหรือเป็นคนใช้
อืม
แล้วก็หุ้นซื้อหุ้นมาใส่ในนามของดวงตาบุญชูหรือวิชัยช่างเหล็ก
ใช่ ของ
แล้วก็จริงๆแล้วเงินนั้นเนี่ยก็เป็นเงินของคนอื่น
ของคนอื่นถูกต้องค่ะ
แล้วก็เอาชื่อมาใส่อยู่ในชื่อของเรา
ใช่
อย่างนี้
ผิดกฎหมายด้วยแล้วก็
ผิดกฎหมายด้วย แล้วอ่านรู้ว่าอย่างนี้นอมินีแน่นอน
ผิดกฎหมายด้วย อันนี้แน่นอนค่ะ
คุณเห็นด้วยไหมประเด็นนี้
ตอนนี้ตรงกันนะร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้
แต่ผิดกฎหมายนี่ผมอยากเน้นแค่ว่าผิดหลายฉบับ
ผิดอะไรจะบอก
ไม่ใช่ผิดฉบับเดียว
ใช่
ทำไมอ่ะ
นะครับเพราะว่าการซื้อขายของที่เป็นทรัพย์สินเนี่ยนะฮะมันมีเรื่องภาษีมาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะ
อ๋อ
นะครับมันไม่ใช่เพียงว่าแค่ความเป็นเจ้าของหรือการอำพรางความเป็นเจ้าของหรือจริงๆทางกฎหมายเขาเรียกนิติกรรมอำพราง
ว่าเป็นใคร
อืมอืม
นะครับ ไม่แสดงตนเอาเงินคนอื่นมาซื้อแต่มันมีประเด็นที่เป็นผลกระทบเนี่ยขึ้นอยู่ว่าราคาที่ซื้อขายเป็นอย่างไรในแต่ละ
อืม
อ่า
ช่วง
อ่า
มันมีกำไรเกิดขึ้นมีกำไรเกิดขึ้นต้องมีภาษีเกิดขึ้น
อย่างเช่นถ้าอย่างนั้นนอมินีที่คุณเกียรติพูดอาจจะไม่ใช่ตัวบุคคลที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ก็คือคนรับใช้หรือคนขับรถ
นะครับ ครับ
แต่อาจจะไปตั้งบริษัทที่อยู่ที่ต่างประเทศ
ก็มี
ก็มี
อย่างเช่นบริษัทที่อะไรนะรวยอื้อซ่าไม่รู้เรื่องภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ
ชื่อ ที่
Ample Rich
อ๋อด้วยไม่รู้เรื่อง
Ample Rich นะครับ
<laughs> รวยไม่รู้เรื่อง
นะฮะรวยล้นฟ้านะ
รวยล้นฟ้าไม่รู้เรื่องเลยนะ
ครับ
Ample Rich
ครับ ใช่ครับ
อย่าง Ample Rich อย่างเงี้ย
ครับ
ก็ บริษัทก็สามารถที่จะเป็นตัวแทนเชิดหรือเป็น เป็นนอมินีได้เหมือนกัน
เป็นไปได้ขึ้นอยู่กับนิติกรรมที่บริษัททำ
เมื่อกี้อาจารย์บอกเอาละดูตัวแรกคือดูว่าเงินเป็นของใครใครเป็นเจ้าของที่แท้จริง
นะครับ ถูกต้องครับ ครับ
อันนั้นตัวที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และอาจารย์บอกว่าผิดกฎหมาย
ผิดแน่นอนกฎหมายในปัจจุบันก็ผิดค่ะไม่ต้องแก้พรบต่างด้าวหรอกค่ะผิดอยู่แล้ว
และมีโทษไหมครับ
มีค่ะ
คุกไหมครับ
คุกค่ะ
คุกด้วยนะครับ
สามปีครับ
สาม
สามปี
ครับ
อ่าอันนั้นอันที่หนึ่งดูอะไรครับนอกจากดูเงิน
เอ่อจริงๆแล้วทุกที่เหลือมันก็สะท้อนจากการที่การที่ไม่ใช่เงินของเขามันก็จะสะท้อนมีมีเอ่อมีพฤติกรรมที่สะท้อนมาว่าตัวเองไม่ใช่เจ้าของเงินสมมุติว่าเราตามเงินไม่ได้
อืม
เราก็ไปดูซิก็คืออย่างที่เห็นในกรณีของกุหลาบแก้ว ก็คือว่าทำไมคุณเอาเงินไปลงทุนตั้ง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นคนไทย แต่คุณมี voting share เพียง หนึ่งในสิบ ของหุ้นส่วนของคุณ
อ๋อ
คือไปทำหุ้นเป็นบุริมสิทธิ์ สิบหุ้นได้หนึ่งเสียงคำถามก็คือคุณเอามาเงินลงทุนแค่นั้นทำไมคุณขอ เสียงแค่นี้มันก็ผิดปกติใช่ไหมคะ
อาจารย์หมายความว่าอย่างเช่นบริษัทชื่อกุหลาบแก้วชื่อเป็นไทย
ค่ะ
แล้วก็มีคนไทยที่มาถือหุ้น ผมยังจำได้ว่าชื่อพงษ์สารสิน
ใช่
แล้วก็อีกคนหนึ่งชื่อคุณสุภเดชนามสกุลผมจำไม่ได้แล้วสุภเดชนามสกุลอะไรนะครับ
กับ
ภูลพิพัฒน์ใช่ไหมครับในทำนองเนี้ย
น่าน่าใช่ครับทำนองนี้ครับ
แล้วก็สองคนนี้ไปถือหุ้น ซึ่ง จะเป็นเสียงข้างมากคือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์รวมกัน
เอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แต่อาจารย์บอกว่าเขาไปเขียนไว้ในใน
ข้อบังคับของ
ข้อ
ข้อบังคับ
บริษัท
บังคับ
บริษัท
บริษัท
ครับ
ใช่
บอกว่าถือหุ้นสิบหุ้นโหวตได้หนึ่ง ธรรมดาหนึ่งหุ้นโหวตได้หนึ่ง
หุ้นสามัญอันนี้เป็นหุ้นบุริมสิทธิ์นะ
อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่บ่งชี้อย่างหนึ่งว่าทำไมถึงยอม
ทำไมถึงยอม
เงินเราแท้ๆ
ใช่ค่ะ
ตรวจเงินไม่ได้ไม่รู้ว่าเงินมาจากไหนสมมุติว่าไม่รู้แต่เงินเราแท้ๆเรายอมด้อยสิทธิ์คนอื่นเขา สิบหุ้นเราโหวตได้ได้เท่ากับหนึ่งเสียงแต่คนอื่นสิบหุ้นได้สิบเสียง
ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
อันนี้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 ก็น่าจะเป็นใช่ไหมครับคือนอมินี
ถูกต้อง ใช่
อ้าวอันนั้นอันที่สองเห็นด้วยไหมครับ
อีกอันหนึ่งที่บันทึกไว้ในข้อบังคับบริษัทเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนนะฮะว่าเป็นเจ้าของหุ้น
ครับ
ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ได้ส่วนแบ่งกำไรแค่ สามเปอร์เซ็นต์
เจ้าของหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ได้กำไร
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์
ครับซึ่งประหลาดมาก
ก็เท่ากับอัตราดอกเบี้ยไง
ไม่มันเผอิญไปตรงกับปกติการให้บริการเป็นนอมินีเนี่ยเขาคิดกัน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับในในตลาดของแวดวงภาคธุรกิจนะฮะ
ได้ค่าบริการสามเปอร์เซ็นต์
เผอิญมัน เนี่ยฮะเผอิญมันไปตรงกันอย่างนั้น
ตกลงอันนี้ก็เป็นเป็นจุดหนึ่งที่เราพอจะพอจะจับจับได้
เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง ครับ
เอาละครับแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับที่ที่ที่จะดูได้อีก
อำนาจกรรมการ
ค่ะกรรมการ
อำนาจกรรมการ
คือปกติไอ้ไอ้คนถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างต่ำที่สุดมันต้องสมมุติถ้ามีกรรมการสี่คนเนี่ย
อืม
ก็คงจะต้องเป็นฝ่ายไทยซะสอง
อืม
ฝ่ายต่างชาติซะสองก็พออ้อมแอมนะครับ
อ่าเพราะเกือบครึ่งครึ่ง
เกือบครึ่งครึ่งนะครับนี่ฝ่ายต่างชาติสอง ฝ่ายไทยหนึ่ง
อ๋อ ให้มีกรรมการสามคนแต่ต่างชาติมากกว่าคือสองคน
ครับ ครับ
และคนไทยหนึ่งในสาม
ครับ
อย่างนี้ก็พอมองออก
พอจะเห็น ยิ่งไปกว่านั้นในกฎ <laughs> ในข้อบังคับบริษัทเขียนไว้อีกนะฮะฝ่ายไทยจะขายหุ้นไม่ได้ต้องให้กรรมการเสียงข้างมากอนุมัติเสียก่อน
อืม
ก็แปลกอีกเหมือนกัน
ที่พูดนี้มันมีจริงแล้ว
เขียนไว้เลยครับในข้อบังคับ
ค่ะ
ของบริษัทกุหลาบแก้ว
กุหลาบแก้วครับ
ตกลงคุณสองคนนี้ก็ก็ค่อนข้างจะมองว่ากุหลาบแก้วนี้น่าจะเป็นบริษัทนอมินีของต่างชาติ
ก็
ถ้าฟังอย่างนี้
ใช่ค่ะแล้วจริงๆกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็เคย
ก็
ออกมาแถลงว่า ตรวจสอบเส้นทางการเงินก็เป็น
เป็นเช่นนั้นจริง
นอมินีจริงๆ
การที่เขาต้องแอบไปเอา อีแอบไปเอาคนมาเป็นตัวแทนเชิดหรือนอมินี ก็มุ่งหวังจะต้องทำอะไรที่ผิดกฎหมายแง่ๆใช่หรือเปล่า
นั่นคือสมมติฐานเบื้องต้น
อ้าวถ้างั้นข้อเท็จจริงเป็นไงกุหลาบแก้วไปถือหุ้นใครยังไงครับ
ถือหุ้นตอนนั้นนะคะก็คือเปรียบกุหลาบแก้วนี่ไปเกี่ยวโยงกับ Advanced Info Service ตอนที่ เอ ไอ เอส นะคะ
เอ ไอ เอส
S คือ วิธีการที่จะหลบเลี่ยงข้อจำกัดของหุ้นส่วน สี่สิบเก้า ห้าสิบเอ็ด ก็คือเป็นวิธีการที่เรียกว่าถือหุ้นเป็นชั้นๆ ที่คือเรียกว่า Pyramid Holding ก็คือ ห้าสิบเอ็ด สี่เก้าแรกไทย ห้าสิบเอ็ด ต่างชาติ สี่สิบเก้า ห้าสิบเอ็ด ก็แตกกิ่งไปอีก เป็นอีก ห้าสิบเอ็ด เป็นอีก สี่สิบเก้า ต่างชาติคนเดิมก็ถืออีก สี่สิบเก้า แล้วต่างชาติคนนั้นก็ไปถือในหุ้นอีก สี่สิบเก้า ของ ห้าสิบเอ็ด ก็ต่อกันเป็นกิ่งๆไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ
อ๋อกุหลาบแก้วที่เราพูดนี้อยู่ที่ตรงนี้
ใช่ค่ะถือเป็น
เราใส่ไว้ว่าเป็นสีชมพูเนี่ยแสดงว่าเอาละสงสัยเป็นนอมินีอาจจะเป็นต่างชาติแต่ว่าอ้างว่าเป็นไทย
ค่ะใช่
นี่สีชมพู
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วบริษัท เอ ไอ เอส คือ Advanced Info อยู่นี่
ค่ะ
มันถือหุ้นเป็นชั้นๆอย่างที่อาจารย์เดือนเด่นพูดเมื่อสักครู่นี้
ใช่ค่ะ
ก็คือว่า จริงๆแล้วบริษัทชินที่เป็นเจ้าของบริษัท Advanced Info คือบริษัทโทรคมนาคมมือถือ
ค่ะ ค่ะ
ดาวเทียม
ไอ ที วี ค่ะ
ไอ ที วี
ค่ะ
ไทยแอร์เอเชีย
เอเชียหมดเลย
เอ๊ะกิจการพวกนี้นี่ต้องคนไทยถือหุ้นมากกว่า
มากกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ต้อง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มากกว่าค่ะ
มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตกลงถ้าชินนี้เป็นต่างชาติเนี่ยถือไม่ได้เลย
ใช่ครับ ไม่ได้ครับ
ไม่ได้อืม
อ่าตกลงก็ต้องพิสูจน์กันว่าชินนี้เนี่ยเป็นต่างชาติหรือเป็นไทย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
บริษัทชินคอร์ปอเรชั่นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วอาจารย์ว่าไงเมื่อกี้นี้จากชินนี่มันมาอย่างไงก็กุหลาบแก้ว
คือการที่มันเป็นกิ่งอย่างเงี้ยเพราะว่ากฎหมายไทยอนุญาตให้ทำได้
ครับ
คือกฎหมายไทยเวลาถามว่าบริษัทไหนเป็นบริษัทไทยบริษัทไหนเป็นต่างชาติดูที่การถือหุ้นในลำดับเดียว ก็คือ
อ๋อ
ซีด้าก็คือตัวตัวตรงตัวแรกเลยค่ะซีด้าห้าสิบเอ็ด เอ่อแล้วก็แอสเพนสี่สิบเก้า ดังนั้นถ้าเผื่อเราไม่ไปแกะไอ้ตัวซีด้าจริงๆเนี่ยเราก็จะเห็นภาพว่า เป็นบริษัทไทยใช่ไหมคะ
ครับ
จริงๆแล้วกฎหมายดูชั้นเดียวค่ะถามว่าถ้าเผื่อเขาจบอยู่แค่นี้แล้วเขาไปตั้งพีระมิดอีกจริงๆไม่ผิดกฎหมายนะคะตั้งพีระมิดจริงๆไม่ผิดก็คือจะตั้งไปอีกสิบทอดก็ได้
ครับ ครับ
ไม่ไม่ผิดกฎหมายเพราะกฎหมายเราดูชั้นเดียวแต่สิ่งที่ผิดคือถ้าเผื่อสุดท้ายแล้วพอถอดไปหลายๆแตกกิ่งไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วจะเป็นคนไม่ใช่เป็นคนธรรมดาแล้วไม่ใช่นิติบุคคล
ครับ
ก็คือมันไปจบอยู่ที่กุหลาบแก้ว ใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งสุดท้ายพอแตกไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วมันก็ต้องเป็นนิเป็นบุคคลธรรมดาสุดท้ายแล้วว่าใครมาถือหุ้นในบริษัทนั้น
ครับ
คำถามก็คือว่าคนไทย ที่ไปถือหุ้นในบริษัทกุหลาบแก้วนั้นเป็นเอาเงินเข้ามาจริงๆหรือเปล่านอมินีคือเรื่องตัวเงินใช่ไหมคะ
อืม
คำถามทั้งหมดเนี่ยคือชินจะเป็นไทยหรือต่างชาติอยู่ที่ตัวคนไทยที่ไปถือหุ้นในกุหลาบแก้ว
ก็คือคุณ
ว่าเอาเงินของเขาเองไปลงทุนในกุหลาบแก้วหรือเปล่า
ก็คือคุณสุภเดชภูลพิพัฒน์กับพงษ์สารสินเนี่ย
ใช่ ค่ะ
เอาเงินตัวเองหรือเปล่า
คำถามอยู่ตรงนี้เองที่จะผิดกฎหมายคือสองมัน
คือถ้าถ้าสองคนนี้ไม่ได้เอาเงินตัวเองหรือว่าเป็นนอมินีหรือว่าเป็นตัวแทนเชิดของต่างชาติ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้สีแดงที่ถือหุ้นทั้งหลายอันนี้เนี่ยมันเป็นต่างชาติอยู่แล้วตกลงถ้าตรงนี้เป็นต่างชาติกุหลาบแก้วก็ต้องเป็นต่างชาติ
ค่ะ เป็นต่างชาติใช่
เพราะว่ากุหลาบแก้วนี้จะเป็นสีแดงทันทีจากสีชมพู
ค่ะ
ถูกต้อง
แล้วกุหลาบแก้วไปถือหุ้น ซีด้า
ซีด้าก็จะกลายเป็นสีแดง
ซีด้านี้ประกอบไปด้วยไทยพาณิชย์ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ กับกุหลาบแก้ว สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตกลงซีด้าถ้ากุหลาบแก้วเป็นต่างชาติ ซีด้าก็จะเป็นต่างชาติเพราะต่างชาติถือหุ้นโดยไซเปรสซึ่งเป็นสีแดงต่างชาติอีกก้อนหนึ่ง
ใช่ครับ
ตรงนี้เป็นสีแดงทันที
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
ถ้าอันนี้เป็นสีแดง บริษัทชินก็จะเป็นสีแดงทันทีเพราะเหตุว่าชินประกอบไปด้วยซีด้าแอสเพน
ก็เป็นสีแดง ค่ะ
สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไทยและถือหุ้นไทยอื่นๆนะครับอันนี้อีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตกลงถ้าอันนี้แดงพับรวมกับแอสเพนมันจะเกินครึ่งทันทีบริษัทชินก็จะเป็นสีแดงทันที
เกินครึ่งหนึ่งใช่
แล้วบริษัทลูกของชินทั้งหมดเนี่ยก็ไม่สามารถประกอบธุรกิจ ตามกฎหมายได้ตอนแรกนี่กว่าสำนวนจะออกจากกระทรวงพาณิชย์ได้นี่ก็เอาเป็นเอาตายเลยนะครับ
แปลว่าอะไรเอาเป็นเอาตาย
เอาเป็นเอาตายก็คือเจ้าหน้าที่ที่ทำในเรื่องที่เกี่ยวข้องเนี่ยคนพยายามไปติดต่อมากมายที่ไม่เกี่ยวข้อง
ตอน ตอนนั้นต้นปีสี่เก้า
ต้นปีสี่เก้า
ใครเป็นนายก
ตอนนั้นคุณทักษิณเป็นนายกสิครับ
คุณทักษิณเป็นนายก
แน่นอนครับ
ตกลงไอ้คนที่ตรวจสอบเรื่องนี้เกือบจะเอาเป็นเอาตาย
ครับ เกือบจะถูกเอาเป็นเอาตาย
เกือบจะถูกก็เป็นเอาตาย
แต่ประเด็นทั้งหมดนี่อาจารย์อย่าไปใส่ใจกับคนที่ กับบุคคล
อืม
อ่า
เพราะว่าโครงสร้างทั้งหมดนี้เพื่อเอื้อให้ต่างชาติสามารถเข้ามาดำเนินกิจการที่ต้องห้ามได้
อ๋ออ๋อผมเกือบหลงประเด็นแล้วไปใส่ใจที่ตัวบุคคลที่เป็นนอมินี
ไม่ใช่เลยฮะ ไม่ใช่ คนที่เข้าไปเป็นนอมินีอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม
ก็เป็นประเด็นหนึ่งแต่กฎหมายเนี่ยไม่ให้อนุญาตเขา
อืม
ถ้ารู้เท่าไม่ถึงการก็โทษอาจจะน้อย หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ประเด็นทั้งหมดเนี่ย ณ วันนี้เห็นได้ชัดว่ามันยังมีโครงสร้างนี้อยู่ และเป็นโครงสร้างที่เอื้อให้ กิจการที่เป็นกิจการต้องห้ามไม่ให้ต่างชาติสามารถดำเนินการได้เนี่ย
อ๋อ
มีการดำเนินการอยู่
ตกลงก็ต้องกลับไปดูไอ้อันแรกนี่แหละ
ครับ
ที่ตัวหัวใจก็คืออยู่ตรงนี้ ว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่ควรให้ต่างชาติดำเนินการ
ตามกฎหมายมันไม่ให้
ตามกฎหมาย
ฮะ
แล้วกฎหมายเนี่ยมันก็มีเหตุผลของมันในเรื่องความมั่นคงในเมื่ออะไรในเมื่อเรื่องอะไรต่อมีอะไร
หลายเหตุผล ครับ
ที่ห้าม แต่เขาก็ซ่อนมาหลายชั้นหลายต่อ
แล้วถ้าดูเฉพาะฉากนี้มันมองไม่เห็นต้นทาง
ครับ
ฉากนี้ก็คือพูดถึงไซเพรสพูดถึงแอสเพนก็ไม่รู้เป็นใคร แล้วพูดถึงตัวละครซึ่งเป็นตัวบุคคลด้วย
เออเออเออ
แต่จริงๆทั้งหมดเนี่ยถ้าอาจารย์ต่อฉากนี้ไปให้ถึงตัวต้นตอเลยเนี่ย นะครับ
เออ
จะเห็นว่าผ่านอีก สี่ห้า บริษัทนะครับ
ใช่
แอสเพนไซเพรสนี่ไปผ่าน บริษัทชื่อ อะไรเนี่ยเยอะแยะเป็นชื่อต้นไม้ทั้งนั้นนะฮะซิคามอร์บ้างพายบ้างในที่สุดก่อนไปถึงพายพายเสร็จไปถึงเทมาเซกโฮลดิ้งนะครับ
ตกลงทั้งไซเปรสทั้งแอนเดอร์สันแอนเดอร์ตันเนี่ย
แอนเดอร์ตันทั้งหมดเนี่ย
ไล่ต่อไปอีกว่าใครถือหุ้นมาเป็นทอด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 แล้วจะไปเจอที่เทมาเซกในที่สุด
อีกจะสามสองสามชั้นนะฮะ
อีกสองสามชั้น
แล้วแต่ละชั้นเนี่ยเป็นบริษัทที่จดทะเบียนไว้เหรียญเดียว นะฮะ
โอ้นี่มันนักธุรกิจเขาทำกันอย่างนี้เหรอครับ
ไม่ฮะนักธุรกิจดีๆไม่ทำอะครับ
นักธุรกิจดีๆเขาไม่ทำ
ไม่ทำอะครับ
ตกลงที่เราสนใจว่าเออนอมินีมันทำงานอย่างไรเนี่ยคือมันเป็นนักธุรกิจที่เล่นแร่แปรธาตุจะเอากิจการ
คือใช้ช่องโหว่ของกฎหมายเพื่อทำกิจการต้องห้ามครับ